แกะลิ้นจี่ อยู่เป็นเพื่อนหน่อยนะจ้าทุกคน สวัสดีจ้า แกะลิ้นจี่ อาจจะมีเสียงรอบข้างหน่อยนะ เพราะว่าเราอยู่ส่วนมากเนาะ คนส่วนมากอะเธอ เราไม่ได้อยู่คนเดียวแบบ มันทำอะไรก็ไม่สะดวก ก็อยากไลฟ์สดอะเธอ พวกเธอมาดูฉันหน่อยเดี๋ยว แกะลิ้นจี่ให้เขา เขาซื้อมาหลายวันละ ก็เลยแกะ ควนเม็ดออกให้ เดี๋ยวกินอย่างเดียวจ้ะ เนี่ย เห็นไหม แกะให้เขาเรียบร้อย แล้วก็แช่เย็น เราจะกินกันเมื่อไหร่ก็มากิน เรามีหน้าที่แกะจ้า รีบทำก่อน จะได้ไปทำอย่างอื่น สู้ เยอะหรอก นิดเดียว เนี่ยมันจะไม่ตรงกล้องเท่าไหร่เนาะ มันเป็นของมีคมอะเธอ เราก็กลัวอยู่เหมือนกัน เนี่ยใช้จานไว้แล้วก็ควนอีกทีหนึ่งเห็นไหม สิ่งที่บ้านนอกไม่เคยทำเธอ เข้ามาอยู่ในกรุงเทพได้ทำทุกอย่าง ก็เหมือนคนที่ ไปทำงานต่างประเทศทำกับข้าวไม่เป็นก็ต้องทำอ่ะเธอ เพราะว่าของมันอาจแพงใช่ไหม กรุงเทพก็เหมือนกันเธอ จากที่บ้านนอกคอกนาเรา มีคนทำให้กิน มีคนทำให้กิน แต่มาอยู่กรุงเทพอะ จากที่ ปอกทุเรียนไม่เป็น เราก็ปอกเป็นอะเธอคิดเอา จากที่ทำอันนี้ไม่เป็น เราก็เป็น มันเหมือนประสบการณ์ชีวิตอะเนาะ ให้ สอนให้เรารู้ว่า ต้องอดทนนะ เรามาหาเงินนะ อาจจะมีเสียงคนรอบข้างหน่อยนะทุกคน คนที่เข้ามาแล้วเราก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ เราไม่ได้อยู่คนเดียวอะ เราอยู่ คนส่วนมากอะเนาะ มัน กล้องมันไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ จะพยายามไลฟ์สดให้ดูนะทุกคนว่าเราทำอะไรบ้าง สิ่งแปลกใหม่เนาะ ปวดมันชามือ อุ้ยไม่ขอโทษขอโทษ เนี่ยมันชามือมากเลย มันทำงานหนักมาตั้งแต่เด็กนะ หิ้วของแบบเยอะๆ เวลาไปตลาด เขาไปตลาดอย่างเงี้ย เราเดินตามเขาใช่ไหม เขาให้เราไปตาม แล้วเขาก็ซื้อของเยอะๆ แล้วมันไม่มีรถเข็นนะเธอแต่ก่อน แล้วเนี่ยโอ้โหผลข้างเคืองใช่ไหม ผลข้างเคียง คือมือเนี่ยแบบ ปวดอะทำอะไรนิดหน่อยชา ทำอะไรนิดหน่อยแบบปวดมือ กำอะไรนานๆไม่ได้ เธอปากกายังจับนานไม่ได้เลยอะเธอเอ้ย ทำงานตั้งแต่15เนาะ ตอนนี้ก็ จะ35แล้วอะเกิดเอา โอ้ย จะพยายามเร่งให้มันเสร็จเร็วๆ แต่อาจจะไม่ได้มองกล้องเลยนะทุกคนนะ ใครเข้ามาก็ขอกำลังใจหน่อยนะจ๊ะ ลูกก็ดำแล้วแหละ มันเขาซื้อมาหลายวัน เต็มแล้วเดี๋ยวเราต้องควนก่อน ควนมันก็จะมีน้ำหน่อย โอเค เหนียว นี่จะควนใส่นี่ เนี่ย เธอมันก็ไม่ได้ทำยากหรอก ใครได้เป็นแฟนน่าจะดี เฮ้ย เราไม่กินทุเรียนแต่เราปอกทุเรียนได้นะ เงาะอย่างเงี้ยเราควรให้กินได้นี่เห็นไหมแล้วก็ใส่ในนี้ แต่มองไม่เห็นหรอก ถึงเราไม่กินทุเรียนแต่เราปอกทุเรียนให้ได้นะเธอ มือชาแล้ว โอ้ย โดนแล้วจ้ะ ตึ๊ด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  เสร็จแล้ว นี่เป็นแบบนี้ แล้วก็ใส่กล่อง จะไม่ค่อยเห็นหน่อย กล้องมันไม่ค่อยชัด เดี๋ยวเราไปถอยมาใหม่กัน โอ้ย อันนี้ออกยากติดแกนมัน นี่เสร็จแล้ว ใส่ถุงขยะเลย นี่เป็นแบบนี้ นี่สิ่งที่ทำเสร็จแล้ว อยู่ตรงนี้ จัดให้ดี จัดให้สวย คนจะได้กินอร่อย ปอกลิ้นจี่ ควนลิ้นจี่ เครื่องซักผ้าร้องแล้วเด้อ โอ้ย ปวดมือ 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 เราต้องไปซื้อไฟแบบมาตั้งให้มันสว่าง ที่เราปอกเมื่อกี้เสร็จแล้วเธอเหลืออยู่ใน อันนั้นอยู่ เหลือครึ่งหนึ่ง สวัสดีจ้า เอาหายไปแล้วเนาะ อุ้ยร่วงขอโทษ ไม่ร่วงไม่ร่วง ชามือมาก สู้สิว่าอ้อยเอ้ย สวัสดีหนึ่งคน คุยกับเราหน่อยดิ ขึ้นไลฟ์ไหม ขึ้นไลฟ์ด้วยกันไหม วันนี้ปอก ลิ้นจี่จ้ะ เอาไปแล้ว สวัสดี ปอกลิ้นจี่จ้ามาปอกลิ้นจี่ด้วยกัน ควรเม็ดด้วยมาเร็ว ช่วยหน่อยช่วยหน่อยนี่ได้แบบนี้ เห็นไหม นี่สิ่งที่ทำเสร็จแล้วอยากโชว์ มันมองไม่ค่อยเห็นกล้องมัน ไม่ค่อยชัดไฟมันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ มันก็มีคนผ่านมาอยู่เว้ย บ่แม่นว่าเงียบเหงาเลย เดี๋ยวทามือมาแป๊บนึง ทุกคน เราขอไปก่อนดีกว่าเนาะ บ๊ายบายนะทุกคนนะ 15 นาทีแล้ว สวัสดี เธอมาคุยกับฉันหน่อย พิมพ์อะไรมาก็ได้นะ มันไม่ขึ้นอ่ะ ไม่รู้เลยว่าคืออะไร เอา ไปซะแล้ว ไปซะแล้ว เธอจากฉันไปซะแล้ว ตาไม่ค่อยได้มองจอหรอกเธอ ดูแค่อันเนี้ย ควรให้เขา อุ้ย เข้าตาแล้ว หวังว่ามันจะมีคนดูนะ บ๊ายบายนะทุกคน บ๊ายบาย